สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง เป็นจังไดน้อมื้อนี้มีคนดวงดีกันบ่น้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็สิได้มาสรุปตัวเลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะว่ามีของผู้ใดเข้าแน่ค่ะ เดี๋ยวแอดก็สิได้ไปตามเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี งวดต่อไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นของเจ๊หนึ่งสูตรสามพลัง เจหนึ่งเพิ่นกำลังมาว่างไว้งวดแรกของเพิ่นกะเข่าเดินดีอยู่เนาะค่ะ เจหนึ่งให้เด่น วิ่ง เก้า เจ็ด สี่ค่ะ ตัวเด่นเพิ่นกับวงกลมมาให้เลยเนาะค่ะเก้ากับเจ็ด กับเข่าทั้งสองเนาะค่ะ เข่า ลางลางเก้า เจ็ดเก้าบนกับ สี่เจ็ดห้า ค่ะ ของเจหนึ่งนี่กะ เลขวิ่งของเพิ่นกับเข่าทั้งสองเนาะค่ะ เพิ่นให้เล่นบนล่าง จับคู่ จับคู่ของเพิ่นกับเข่าเก้าเจ็ดค่ะ แต่ออกตัวกลับเนาะค่ะ ออกตัวกลับเจ็ดเก้าล่าง ค่ะ เดี๋ยวงวดต่อไปก็สิได้เข้าไปตามกับเจหนึ่งเนาะค่ะ ของเจหนึ่ง ว่างมากงวดแรกอะ เดินดีอยู่ค่ะ เข่าทั้งเลขวิ่ง เข่าเลขวิ่งสองตัวค่ะ เราไปตามต่อของสาว สาวกทม สาวกทมนี่กะ ให้วิ่งเก้า วิ่งเก้าจับคู่ เก้าเจ็ดเก้าสี่หกเจ็ด ค่ะของสาวกทมนี่ก็เข้าเก้าเจ็ดกลับด้วยนะคะค่ะสาวกทมเพิ่งให้กลับน้ำเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้เบิ่งของสาวกทมก็สิเห็นเก้าเจ็ดเนาะค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะเพิ่นว่าให้กลับด้วย ก็มาตามต่อ ของเจซ่องลับค่ะ เจซ่องลับนี่เพิ่นกับเขาตะวิ่งเนาะค่ะ เจซ่องลับนี่กับเขาตะวิ่งวิ่งเก้ากับสี่ค่ะเก้ากับสี่ ค่ะเดี๋ยวก็จะไปตามต่อของเจซ่องลับกับเขาเลขวิ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามต่อนะคะตามต่อไป ค่ะของอเนี้ยอเนี้ยนี่ก็เดินดีมาตลอดเขามาตลอดค่ะงวดนี้เขาเลขวิ่งเนาะค่ะ เพื่อนให้วิ่งเด่นสี่กับเก่า กับเขาเลขวิ่งค่ะงวดนี้ของอเนี้ยเขาเลขวิ่ง แต่ก็เฉียดเนาะค่ะ เพื่อนให้มาสี่เก้าหกเก้าเก้าหนึ่งเพื่อนเน้นเก้า ค่ะ ของอเนียก็เน้นเก้า พิษแต้มเดียวเลขออกเจ็ดเก้าของอเนียให้หกเก้าเนาะค่ะ เดี๋ยวตามงวดต่อไปนะคะของอาจารย์เนี่ยเข้ามาตลอดเข้าดีทุกงวดถือว่าเลขของอาจารย์เนี่ยนี่เดินดีมาตลอดค่ะ แล้วก็มาอาจารย์หนองปือ อาจารย์หนองปือก็ให้วิ่งสี่กับเก้าค่ะ ของอาจารย์หนองปือนี่ก็เข่าวิ่งเนาะค่ะ เข่าถึงสองวิ่งล่างบนของอหนองปือวงกลมให้สี่เก้าตัวเดียวโดดๆ แต่ก็มีสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า เฉียดอีกแล้วค่ะ เฉียดตัวเดียวเจ็ดเก้าเหล็กลางเจ็ดเก้าเนาะค่ะอน้องปืนนี่ก็เดินดีตลอดถือว่าเขามาตลอดเนาะค่ะ มีงวดนี้ หลุดก็ถือว่าแต้มเดียวเนาะค่ะ อีกน้อยเดียว ถ้าผู้ใดเดินหน้าไปอีกแต้มเดียวก็ ก็ถือเนาะค่ะ ค่ะ อาจารย์น้องปือให้วิ่งสี่กับเก้า ค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวแอดก็จะไปตาม ให้คือเก่าค่ะ อาจารย์น้องปือค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี่แอดก็เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แอดก็เป็นแนวทางให้ค่ะ เดี๋ยวงวดนี้บ่เข้างวดหน้าเอาใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดก็สิไปตามให้คือเก่าค่ะ จะไปตามแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักให้ค่ะ ก่อนอื่น ก็ขอฝากช่องเจ๊สร พารวยในเด้อค่ะ กดไลค์กดติดตาม กด กระดิ่งให้กับแอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โอ้ยคาดการณ์ผิดอ่ะ
คาดการผิดเนาะเรา ไปเล่นบนใช่ไหมเล่นบนเยอะใช่ไหมไม่
แต่ว่า อืมนั่นแหละมันมาเจ็ด
ใช่มาเนาะ
หนูชอบหนูชอบเก้า
ชอบเก้ามาเจ็ดเลย
ถ้าหนูชอบห้านะเออ
ถ้าห้าแล้วเต็มเต็มเลยเนาะวีเนาะ
แต่ถ้าเป็นบนล่างได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
ค่ะ ถ้าเล่นบนล่างก็
แต่ว่า
ที่วีบอกมาก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเก้าสี่มันก็ไม่เยอะตัวเนาะ
โอ้
แล้วก็ตัดเอา
ไม่เยอะแค่นั้นเองถ้าคนเขาฉลาดเขาก็ถูก
จ้ะ จ้ะ ใช่ งวดหน้าเอาใหม่งวดหน้าเอาให่ม่
ใช ถ้าคนเขาถูก
จ้ะ
งวดหน้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้หนู ฮะ
งวดหน้าเอาใหม่ทำเลยทำเร็วๆคำนวณออกมาเร็วๆเลยเดี๋ยวพี่โทรหาอีก
เออ
เอาไม่ยอม
พี่สอนไปซื้อลาวเฮงจะตายหวยเรา
ฮะ
งวดที่แล้วหนูหวยลาวหนูก็เฮง
หวยลาวเข้าเหรอของของวิ
ใช่พี่ก็ไปซื้อเอาสิพี่ก็ไม่ต้องออกไอ้ยูทูบแต่หนูบอกเพื่อนในกดติดตามเต็มเลยเพื่อนหนูเยอะ
ค่ะใช่ไม่หวยลาวหวยลาวออกเหรอวิหวยลาวเขาเล่นวันที่ไหนวันหนุก หวยลาววัน
จะบอกอะไรให้จันทร์ที่แล้วนะหนูได้มาเจ็ดสองกับหกหนึ่งซื้อทั้งบนทั้งล่างบอกป้าคนนั้นแกไม่ค่อยมีตังค์ป้าหยี
ค่ะ
เชื่อไหมแกก็ถูกกับหนูสิบบาทหนูแกบอกหนูถามแกบอกว่าป้าหยีป้าหยีจะซื้อไหมหนูได้หก หนึ่งมาหนูก็เลยว่า
ค่ะ
เอาป้าเอาสิบบาทเชื่อไหมหนูซื้อในเว็บบาทละเก้าร้อยเก้าเก้าร้อยกว่านะเนาะ
หวย
เชื่อไหมเก้าเก้าสิบกว่านะซื้อแค่สิบบาทแกได้เก้าร้อยหนูไม่หักแกเลยเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรกับแกไง
ค่ะ สามตัวเหรอวิ
<laughs> หนูได้แกก่อน
เข้าสามตัวนี่เก้าร้อยนี่ ใช่ไหม
เข้าสองตัวด้วยเข้าสองตัวเข้าสองตัวเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อสอง ใช่มันบาทละเก้าสิบใช่ไหม
บาท เก้าสิบสองหนูซื้อในเว็บอ่ะ
หรอ หวยลาวนี่นะ
เก้าสิบสอง
หวยลาวนี่จะออกวันไหนออกวันจันทร์
เออ ใช่พี่หนูเออวันจันทร์กับวันพฤหัสเนี่ยพี่พรุ่งนี้อะเตรียมรับทรัพย์เลยเพราะอะไรรู้ไหม
พรุ่งนี้อ้าวบอกมาบอกมา ทำยัง
หนูได้
หวยลาวทำยังนี่บอกมา
อย่างเพิ่งรัฐบาลหนูเหนื่อย จะตายหนูบอกพี่คนอยู่ชัยภูมิหมอไปซื้อเก้าเจ็ดเยอะๆนะพี่ใช่ไหมเวลาหนูบอกหวยคนหนูเหนื่อย
อ๋อ อ๋อ
โทรไปหาแกวันละ ไม่รู้กี่รอบแล้วแล้วแกก็ซื้อนะเก้าเจ็ดลอตเตอรี่แกได้มากี่ใบไม่รู้แต่บัตรอยู่นี่มันปิดแต่หนูซื้อก่อนไง
ค่ะ
เห็นไหมหนูทำเนิ่นๆหนูให้ส่งให้สอนตั้งแต่วันไหน
ใช่
ถ้าในในถ้าน่ะหนูจะบอกอะไรถ้าคนเขาซื้อหวยจริงๆนะพี่ถ้าเขาบอกมาแบบนี้บนล่างเขาไม่มีพลาดหรอกเขาซื้อไว้ก่อนเลย
ใช่ แต่ทางเราทางเราถึงซื้อไว้ก่อนเขาก็ยกเลิกนะวิมันแต่เราไม่ได้ซื้อในเว็บเนาะเราต้องซื้อในเว็บ
เออ ไม่ใช่เอาหาลอตเตอรี่ก็ได้หาลอตเตอรี่ก็ได้สักห้าใบพี่
เออใช่ใช่
หวยหนูให้ไม่เยอะหนูให้แค่สองชุดเอง
ใช่ ใช่ แล้วงวดนี้เข้ามางวดนี้
หนูไม่ได้ให้เป็นสิบ
งวดนี้วิจะทำวันไหนอ่ะ
หนูจะทำพรุ่งนี้แต่ว่าหนูดูวันนี้นะหวยส่วนมากมันหวยถ้ามาเจ็ดเก้าแบบนี้นะโปะล่างนะหวยมาเจ็ดเก้าเพราะหนูทำเมื่อกี้นะหนูทำ
ค่ะ ค่ะ
พูดไปกับลูกชายมันจะไปฝึกตำรวจ <laughs> มาดูมันต้มไข่มันก็ไม่เรียกแม่อยู่นะ เนี่ยหนูได้มานั่งหลัง
<laughs> จ้ะ
ทีนี้ หนูจะได้ฟังพี่สอนอ่ะหนูว่างวดหน้านะพี่ งวดหน้าถ้าถ้าไม่มาเจ็ดสองก็สองศูนย์กับหนึ่งเก้าเนี่ย สามตัวจดไว้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ซื้อในเว็บก็ได้ซื้อในเว็บแล้วมันไม่ยกเลิกซื้อในเว็บอะซื้อแกนั้น
ค่ะ มาอะไรนะ
เจ็ดสองนะสองเจ็ดนะ
เจ็ดสองกับสองศูนย์เหรอ
ฮะเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
สองอะไรนะ
เออเจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสองเดี๋ยวก่อนนะเจ็ดสองสองเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ สามตัวสามชุด แล้วหวยลาวล่ะวิ
จ้า เวลาเดี๋ยวหนูจะทำเดี๋ยวหนูโทรบอกพี่สอนพี่สอนมีเว็บหรือเปล่าล่ะให้ลูกสาวสมัครให้ก็ได้
มีก็ของพี่นั่นแหละก็ของพี่นั่นแหละก็เว็บไอ้นี่มา
เอาไว้แทน เออ
ก็ของพี่ก็มีแต่พอพอดีพี่เอาของลูกสาวโทรเฉย
เข้าใจ เออนั่นแหละ
ๆค่ะงั้นวิก็ส่งมาใน message ของพี่ก็แล้วกันเนาะหวยลาวเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกัน